ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนปฐมวัย โดยคุณครูยา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านในเมือง หน่วยการจัดประสบการณ์สรรหาผีเสื้อค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูเจยาเช่นเคยนะคะวันนี้คุณครูเจยามีหน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สรรหาผีเสื้อมานำเสนอเด็กๆนะคะ เด็กๆรู้จักผีเสื้อไหมคะ ว่าผีเสื้อมีลักษณะรูปร่างเป็นยังไงนะคะ อ่าเด็กๆรู้จักไหมคะถ้ายังไม่รู้จักเดี๋ยวคุณครูเจยามีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับผีเสื้อมานำเสนอเด็กๆก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ รูปร่างลักษณะของผีเสื้อเรามาฟังเพลงสนุกสนุก
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนานวันและคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย ลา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 เป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
ฟังเพลงสนุกสนุกกันแล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาฟังเนื้อหาสาระเกี่ยวกับผีเสื้อกันว่าผีเสื้อมีรูปร่างลักษณะยังไงหรือว่าผีเสื้อมีอะไรบ้างคะที่เป็นส่วนประกอบของผีเสื้อที่เด็กๆพอจะรู้จัก ปีก ขา หนวดลำตัว ใช่ค่ะสิ่งที่เด็กๆพูดมาก็คือเป็นลักษณะรูปร่างของผีเสื้อผีเสื้อแต่ละชนิดนะคะก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันไปเดี๋ยวนะคะคุณครูจะมีภาพประกอบรูปร่างลักษณะของผีเสื้อมานำเสนอเด็กๆค่ะไปฟังเลยค่ะ
ผีเสื้อที่คุณครูนำมาประกอบไปด้วย ปีกค่ะ ปีกผีเสื้อ สองคือ หนวด ส่วนที่สามคือลำตัว ส่วนที่สี่คือดวงตา ส่วนที่ห้าคือปากค่ะ และ ส่วนที่หกคือขา ทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบของผีเสื้อนะคะเด็กๆ แต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
นอกจากรูปร่างลักษณะของผีเสื้อแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าผีเสื้อเกิดมาจากอะไร เดี๋ยวคุณครูเจยามีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับวงจรชีวิตแบบง่ายๆที่จะนำเสนอให้เด็กๆได้เข้าใจนะคะว่า ผีเสื้อมี วงจรชีวิตการกำเนิดยังไงนะคะ ไปฟังเลยค่ะ
เรามารู้จักวงจรผีเสื้อกันนะคะเด็กๆ ผีเสื้อมีวงจรชีวิตทั้งหมดสี่ระยะด้วยกันค่ะ ระยะแรกคือระยะไข่ ระยะที่สองคือระยะตัวหนอน ต่อไปคือระยะที่สาม ระยะดักแด้ ระยะสุดท้ายคือระยะตัวเต็มวัย เป็นผีเสื้อนะคะ มีอายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้า วัน
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเนื้อหาสาระที่คุณครูเจยานำเสนอ วันนี้หน่วยการจัดประสบการณ์สรรหาผีเสื้อเด็กๆได้รับความรู้ และเข้าใจลักษณะรูปร่างของผีเสื้อ ได้เห็นถึงความแตกต่างของผีเสื้อ วงจรชีวิตของผีเสื้อว่าเป็นยังไงกันใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูเจยาก็มี ภาพผีเสื้อมาให้เด็กๆระบายสีอีกเช่นเคยนะคะ แล้วเด็กๆระบายสีเสร็จอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอ หรือว่าส่งภาพถ่ายที่เด็กๆระบายสีภาพของผีเสื้อ ส่งกลับมาที่คุณครูเจยาด้วยนะคะ คุณครูเจยารอชมผลงานของเด็กๆนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์ครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ